ทำคลิปแก้ปัญหาผู้คนแล้วจะสร้างรายได้ให้คุณได้ค่ะ มีใครเป็นแบบนี้ไหมคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์มือใหม่หรือเป็นแม่ค้าออนไลน์มาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ แต่อยากได้คลิปที่เป็นไวรัล อยากได้คลิปที่มียอดวิวสูงๆ อยากได้คลิปที่มีผู้ติดตามเยอะๆ หรืออยากได้คลิปที่เปิดค่าการมองเห็นหนักๆเลยนะคะ แต่อย่าลืมว่าบางครั้งการมีคลิปไวรัล การมีคลิปที่มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเยอะๆ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสร้างรายได้ได้จากคลิปนั้นค่ะ แล้วแม่ค้าออนไลน์ลองตอบคำถามตัวเองดูนะคะว่าเข้ามาในออนไลน์เนี่ยอยากได้คลิปไวรัลเฉยๆ หรืออยากได้รายได้กันแน่ค่ะ คลิปที่จะสร้างรายได้นะคะ พี่หมูบอกได้เลยค่ะว่าจะต้องเป็นคลิปที่คุณลองทำดูนะคะ คลิปนั้นจะต้องแก้ปัญหาให้ผู้คนได้ค่ะ ตอบโจทย์ปัญหาของผู้คนค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณส่งคลิปที่แก้ปัญหาให้ผู้คนออกไป หรือตอบโจทย์ปัญหาของผู้คนค่ะ คนเหล่านั้นเขาก็จะกลับมาดูช่องของคุณนะคะ แล้วถ้าเจอคลิปที่แก้ปัญหาให้เขาได้หลากหลายคลิปค่ะ เขาจะรู้สึกว่าช่องของคุณเนี่ยพร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงเขาเป็นที่ปรึกษาให้เขานั่นเองค่ะ แล้วถ้าคุณกล้าเสนอขาย คุณมีโพสต์ขายแล้วคุณกล้าเสนอขายทางคลิป หรือคุณกล้าเสนอขายเวลาคุณไลฟ์สด แน่นอนค่ะ รายได้จะเกิดจากคลิปที่คุณส่งไป แล้วแก้ปัญหาให้ผู้คนได้นะคะ ใครกำลังทำคลิปที่แก้ปัญหาผู้คนอยู่ พิมพ์มาหน่อยค่ะว่าฉันกำลังแก้ปัญหาให้กับผู้คนค่ะ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ค่ะ